โดชนะเว้ยกูชนะ
ไอ้ duel อยู่เอา
อ้าว
มือ
duel มัน duel 2-2ไอ้1-1ไง
What the fuck
ไงดิกมึงโดนล็อก
มันอยู่ไหนวะ เอาไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยไปดี
หน้าผมให้ปืนได้นี่หว่า
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
เย้บอลแม่งกลับหลัง เอาเรียบร้อย โอ้ย มาไวไปเปล่า
อยู่ๆก็ได้ดูเอ
เกมไวว่ะ
เอ้าอะไรวะ
ไวจัด ไวจัด
3 2 1 อะไรวะ
แตกยืนข้างหลัง แตก แตก ลูกใส่โค้งนี่
โอ้ยไกลไป
ดูเอวโอ้ยไกลไกลไปไกลเกิน
อยู่มุมแล้วไม่ไปไหน
มองไม่ทันไกลเกิน อ้าวเรียบร้อย
เฮ้ยใครมาอยู่นอกแบบบ้างกูใครอยู่นอกแบบบ้าง
เอ้าอะไรวะกดไปเหรอ
อยู่นอกแบบด้วย
อยู่นอกแมป
เอ้าน่ากลัวเลย
มันต้องกดพอดีใช่ปะ
ใช่ต้องกดพอดีกดเผื่อไม่ได้ เฮ้ย
เหี้ยกูเกลียดการชิ่งลงข้างล่าง
มันยากไปกว่านอกแบบอะ
เหี้ยเลย
กูถนัดนอกแบบ
แตกไปดิ
เฮ้ย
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 จัด
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เก่งจัดเก่งจัด
เนยที่เดียวกับพี่ทำยังไงวะ
เรียบร้อย
โคตรเข้ม
เก่งจัด เฮ้ยนี่ไม่โค้งกู
อุ้ยเหี้ยแม่งของจะมองไม่ทันอ่ะ
เล่นนอกแบบ เล่นนอกแบบ
กู
นี่
เล่นนอก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวอ๋อมันยิ่งไวขึ้นยิ่งสะท้อนยิ่งไวขึ้น เฮ้ย โตเลยดิ
เอาว่ะเอาว่ะ กินกันไม่ลงว่ะ เฮ้ยกินกันไม่ลงเลย
ไลท์ไซกันอ้าว ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
โอ้
เอาว่ะ
อ้าวชนะใส
ไม่ทัน
กระสุนกงจักร กระสุนดาวกระจายกงจักร เอาตายก็เลย
ตายบนท้องฟ้า
เฮ้ยกูตายตัวกันมือ
ไก่มาใส่โค้งเลย
เหี้ยอะไรโค้งอ่ะเหี้ยโคตรยาก
เจอดาวกระจายกองจักรเหรอ
โอ้โห
นี่มันวิถีนินจานี่หว่า
เอ้า
นารูโตะ
วิถีนอกแมปวิถีนอกแมป วิถีนอกแมป
ยมนทีแม่งเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยมันกดแดชใส่อ่ะเมื่อกี้เนี่ย
วิอีกดไม่ทัน วิถีนอกแมป เอาอ่ะ
ไอ้เหี้ย มันแดชใส่ได้มันแดชใส่ได้ด้วย
เขาเล่น
ใส่ได้
โอ้โห
มันเร็วนี่หว่า
เหี้ยเร็วว่ะ
อ้าว
อยากเอาโค้งโอ้ดูใส่โค้งดิ เฮ้ยดูมาตามดิ
ไอ้ตกกูได้ไงเนี่ย
ไม่หมุนแบบ
มาจากไหนวะ
น่ากลัว
มาจากไหนวะ
ลูกบอลเป็นงูเคยเห็นนะงูแบบงูจะฉก
แม่งอ้อมมาข้างหลังเฉยเลยงงนี่หว่า
เฮ้ย
เรียบร้อย
มันว่ะ
มัน ยาวๆเนี่ยยาว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีคนออกมีคนออกเหลือเราเหลือเรา
ออกออกออก
มันก็มาตี้เหมือนกันนะ
เอากูที่ยังไง
เล่นเยอะเล่นเยอะเล่นเยอะ
อ้าว
แตก
อะไรที่มันจะเป็นมาหาเรามันจะเป็นสีแดงเว้ย
ใช่ใช่ ผีพุ่งใต้
โอ้โหไม่ทัน
แดดโคตรแรงเลยไอ้แดดมันเร็ว
แดดมันจะแรง
ถ้าแดดมันเร็วใช่ไหม
แต่มันจะเสียจังหวะฟัน
โคตรเสียพี่
เฮ้ย
คนเยอะว่ะ
เอ้ากูตายได้ไงเนี่ยมึง
อะไรผมวิถีนอกแมปอยู่แล้ว
โอ้ย อะไรวะฟันแล้วนะ
ปัดไม่โดนว่ะพี่มุม
เออน่าจะฟันไม่โดน
เฮ้ยใส่ก้อย
ไอ้ก้อยไม่ได้ไอ้ก้อยไม่ได้
ไอ้ก้อย
เ
ล่นเยอะเล่นเยอะ
เฮ้ยไอ้ก้อยวะ
โอ้ยเยี่ยมออม
มันอ้อมใต้ดิน
เฮ้ยมีแต่คนเซียนเฮ้ย
เฮ้ย
พี่จีน
พี่จีนอย่างเซียนอ่ะ โดนวนโดนวน
แม่งหมุน360องศาเมื่อกี้เนี่ยหมุนรอบตัวเลยอ่ะ
ใครจะไปตีได้วะวนขนาดนั้น
แม่งวงโคจรรอบตัวเลย
ตีสัตว์วนมั่งดิ
เฮ้ย
เอาเรื่อง
โดนตายก่อนเลย
เอาอ่ะ
โอ
เรียบ้ร้อยเรียบร้อย
ผมไม่ทัน
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยโอ้มาอย่างนี้
เหี้ย
โดนไปดิ
สัตว์
หมด
อยากฝึก reflex ว่ะ
เออกูอยากฝึก reflex มาก
โอ้โหข้างหลัง
นี่ไงทีมฝึก reflex เนี่ย
เออเนี่ยได้เลยเว้ยได้เลยเว้ยฝึก reflex ไอ้ที่แต่เมากูช้าเนี่ยนี่สัตว์ มาว่ะ
เอาวาง
อ่า
ไอ้เหี้ยตาดำว่ะ
กูเริ่มเซียนแล้ว
เอาว่า
เริ่มเซียน
ให้เขาเล่นกันสองคน
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เขาเล่นกันสองคนเหรอ
เฮ้ยอย่ามาปัดโอ้
สองคนแล้วก็สองคน
โอ้โห
ว้า
โอ้
ตายตายตาย
เล่นเยอะเล่นเยอะ เล่นเยอะ
เล่นเยอะ อ้าว
เรียบร้อย
มันถึงตาย
<laughs>
เอา
เออ
อุ้ยอย่าง
เรียบร้อย
ไม่น่าแดดเลย
เรียบร้อย เมอเมอ เมอ
ไอ้ไวจะจัง
ไม่น่าแดดเลยใครตัวแดงๆวะ
โอเค เงาโอ้โห
โอ้นี่เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
เอาที่ไปไหนวะ
อุ้ยอุ้ย
โคตรน่ากลัวเลย
บอลโค้งบอลโค้ง
เฮ้ย
โอ้โห
ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งวนกลับ
ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
ปัดไปแล้วแต่วนกลับว่ะ
ไอ้เหี้ย ทำไมบอลมันโค้งใส่ตอนแรกเลยวะ
<laughs> ไปแดดหลบไงไปวิ่งหลบมันอ่ะ
ยังโหดเลยบอลเยี่ย
แม่งบอลหมุน360อ่ะ
เฮ้ย โอ้ถึงก็ ไอ้เหี้ย
วิถีนอกแมป
โอ้
เออโดน
วิถีนอกแมป
วิธีนอกแบบวิธีนอกแบบ
อุ้ย
วิธีนอกแบบ
<laughs>
ไม่ทัน
ทำไมไม่ตกกันนะ
โอ้ยไม่เอ้ยไม่ได้ดู
ไม่ตกพี่มันไม่ตกอ่ะไม่ตก
ใช่เหรอ
ใช่พี่ใช่ไม่ตก
เออไม่ตก
ใช่ใช่ใช่ไปลองออกมาดูดิ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
เคโดดถีบเย็ดเค เย็ดเคชิงชับ เฮ้ยเย็ดเค
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหอย่างนี้
<laughs> อุ้ยยอมมันเถอะยอมมันเถอะเงี้ย
อ๋อเออว่ะ
วิถีนอกแมป
เอ้ยอย่าอย่าอย่างกูอย่างงี้ไม่เอา ไอ้เหี้ย
<laughs>
เออ
โอ้
แตก
ไม่ทัน ผมมันต้องกดก่อนตั้ง
โอ้โห
เจ๋ง
เอ้า
เฮ้ยเอ้า <laughs> ไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่างมันเลย
ยังอยู่ไหนว่าจะได้ออกห่างๆนะ
เอ้า
เฮ้ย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 ไปไหนอะ
มันออกแบบนอกแบบเกิน
เฮ้ยแล้วมึงดู ไอ้เหี้ยมึงดู มันชิ่งโอ้โห
แตกไปดิแตกไปดิ
โอ้โห
ดูมันชิ่ง
ชี้
โอ้โหบอลเหี้ย
อุ้ย
บอลที่อะไรวะ
เหี้ยมึงดูมันชิ่ง
เออ ไอ้กระสุน
เอ้ากดไม่ทันกดไม่ทัน
กระสุนกงจักร
โอ้ไปไกลยังไง
เออว่ะไอ้เหี้ยขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูง
เอ้า
สูงจัง
อย่าอย่า
อ๋ออ๋อ
เอ้ากูกดปัดไปแล้วนะ
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรเรียบร้อยลึก
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้าเสียบหลุด
เอา
เซิร์ฟหลุด
เอาเรียบร้อย
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ reset reset
Reset reset
อ้าว
เอ้า
อะไรครับเนี่ย
อะไรอ่ะจะมาเซิร์ฟ error อีกอ่ะ
อะไรอะ
เจออัปเดตอ่ะ
เซิร์ฟเด็ด
อัปเดตตอนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตอนนี้ไอ้เหี้ย
ไม่นะ มา
ยังยัง
ไม่
แล้วมาแล้ว
ยังยัง
เอามันหลุดเอามันหลุด
อ้าวอ้าว
set reset
เอายังไม่พร้อมเลย
ไปพร้อมมึง
นี่กูเล่นจะเซิร์ฟ
โอ้โคตรเยอะคนโคตรเยอะ
error อีกแล้ว คนโคตรเยอะ
เป็นความมันว่ะ
เฮ้ยไปแล้วคนแรกโอ
ไม่ตั้ง้
เอาเมอ
ยไปไม่พักเลย
ตัว ตัวไม่ตั้งตัว
แตกหนึ่ง
welcome น้องใหม่
แตกหนึ่ง
เนี่ย
แตกหนึ่ง
welcome
แตก
welcome
เรียบร้อย
เออเอา
เรียบร้อย
ดูข้ามดูข้าม
เร็วครับ
welcome สู่วิถีนินจา
เฮ้ยโคตรเท่อะ
ไปไง
ใครวะใครวะ
พี่อย่างเงี้ย เอ้ยเอ้ย
เอา
ไม่ได้มันใกล้จัด เออเป็นไง
พี่ต้องถอยออกมาเลย
เออแนบหน้าเหรอปัดมาทำไมปัดมาทำไม
ไงใครอย่ามาใกล้นะบอกเลย
โอ้โหแตก
ใครอยู่ใกล้เราหันหน้าใส่มันเลย เออ พูดจบกูตาย
อืมยิงยิง
เหี้ยเป็นคนดูก็หนุก
อุ้ย
ยิงยิง
ดีว่ะ
ทำไมไม่นัดเข้มจังอะ
ยิง
เฮ้ย
ยิง
ทำไมไม่นัดเข้มจังอะ
พี่นัททำอะไรอ่ะ
โอ้ย
อ้าว
แป๊บหนึ่งบอลยังชิงอยู่เลย
ไม่น่าชมเลย
เหี้ยเป็นคนดูไม่โคตรมัน
มันชิบหาย
นี่นัดโคตรเข้ม
วันจนวันวัน
มันนะเว้ยเอา เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบอลเหี้ยเนี่ย
ยังรอดอีกเหรอ
ตั้งยังไงวะเฮ้ย
ไม่ใช่กูละลูกเนี้ย
อยากเอาอยากเอา ไอ้บอลโค้
ผม
อุ้ย
มันม้านอกสายตา
เฮ้ยหลบไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อุ้ย
บอลมันหมุน
อุ้ยอุ้ย
บอลมันหมุนจัด
หลบสามรอบอ่ะ
กดไม่ทันทันที
เฮ้ยใครวะ
โอ้
เหี้ยใครวะเนี่ย
ตายข้างล่าง
ไอ้เหี้ยแม่งหลบสามรอบอ่ะ
อุ้ยเอา
โอ้ยกดก่อน
เอาวะ
แอสโซลูใครวะแอส
มันยังไม่ออกเลยสรุป
สงสัยมันติดใจเหรอ
ไปแล้ว
ติดใจ
เฮ้ย
เอ้ยอ่ะ
หนาวเรียบร้อย
ไปก่อนจะไปก่อน
เอ้า
สวยสวยจัดสวยจัด
ให้ปัดไม่โดนกดเร็วไป
โอ้ยเฮียสัตว์เลย
อืมเอ้ย
การตามสนอง
อุ้ย อุ้ย
เอ้ย
เอ้ ยเอาดิเอาดิ
เอ้ยเอ้ย
เอาดีเอาดี
เฮ้
เอ
เอาดี
ย
อ
ก็ต้องมีบทลงโทษหน่อยแล้วแบบเนี้ย
เออ
เอาดีเอาดี
ใส่นัวใส่นัว
มันจะได้แบบตั้งใจเล่นกัน
เอ้ย
ใครหลบอ่ะใครหลบอ่ะ
โอ้
โอ้ยเหี้ยไวชิบหายโคตรไว
เอา
เอา
เฮ้ย
มือ
ต้องออกไปไกลๆแล้วจะได้ตั้งหลักทัน
แตกเลย
ถ้าหลับกูออกไปไกลเนี่ย ขอซ้ายก้อยหน่อย
ไม่เขาเล่นกันสองคนเหรอ
เอ้ยเอ้ย
มันต้องหันหน้าใส่คนอื่นอ่ะถึงจะไปทางนั้นอ่ะ
เฮ้ย
อย่างนี้ป่ะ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 
ประเด็นคือ skill ยังรีไม่เสร็จเลย
ที่ไหนวะ
โอ้ย
โอ้โหดูมันวนดิ
โอ้แม่งหมุน
ไปยอมเหรอทีมึงอยู่เฉยๆจริง
เหี้ยวนน่ากลัวจัดอะ
skill แม่งยังรีไม่เสร็จเลย
วนแบบวนโคตรพ่อโคตรแม่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เหี้ยเต็นเอาอ่ะ
ยัดว่ะ ยัดว่ะ
โอ้แม่งวนใส่
เอาไอ้เหี้ยกูไม่ได้
เอ้า มือ
นี่ไงดูไง
โอ้ ไม่โดนได้ไงวะ
เอ้าไอ้เหี้ยโดนดึงเข้ามา
โอ้โห
โอ้ย
มือมีคนเมือ
ไอ้บวย
โอ้โห
เฮ้ยอย่า
หลังเข้า
เอียงหน่อยเอียงหน่อย
หน่อยเฉียงเฉียงหน่อย
เอียงหน่อยเอียงหน่อยเอียงหน่อย
เฮ้ย
เลี้ยวขนาดนี้
เฮ้ยเหี้ยเนี่ย
เอียงหน่อย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ที่เลี้ยวโหดสัตว์เลยบอล
เอียงหน่อย
เอา
ยิงหน่อยยิงหน่อย
เอียงหน่อย เอียงหน่อย
พ่อมึง
โอ้
พ่อมึง
ทำยังไงวะ
เอียงหน่อย กดพี่กด reflex ลงพื้นอ่ะ
ใช่ใช่เอาก็
กระโดดแล้ว reflex ลงพื้น
เอาจอลงพื้น
นั่นแหละนั่นแหละอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย
นั่นแหละ เออ
เอาวะ เกิดการอัปเกรดวะ
ใครวะล่ะ
ตาย
จัดการเด็ดจัดการเด็ด โอ้ย ไอ้สัตว์มันโหดเลย
โอ้ไม่ทัน
เฮียโหดสัตว์เลย
เล่นทำไมข้างนอกอ่ะเอ้ยข้างในนี่แหละ
ไม่มีชนะตัว
เอาตาย
ติดดินตาย
เอา
ไม่ทัน
เอายิบกด reflex ก่อน
เฮ้ยอะไรวะ
เอา
ชนะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
ใครอะใครเนี่ย
ผม
ไม่ทัน
ไอ้เหี้ยปัดไปแล้วแม่งก็ไม่ไปสัก อีระบอลเลี้ยวอย่างโหด เออเออ
เรายังไม่ทันเอานะ
เออ
speed มันขึ้น
เออเออ
speed มันขึ้น
เออเออ
คนไม่รู้อีหน่อยนี่
มามา
กด shift เลือด speed มันขึ้นนะ
กดคลิกซ้ายคลิกขวาก็ได้นะถ้าไม่รู้
ใช่ใช่
โดนไปดี โดนดี โดนไปดี
ไอ้เหี้ยเข้าหลังกูอีก
เอ้านอนอยู่
อ้าวเรียบร้อย
เอายิงเอาไม่ได้
อ้าวเรียบร้อย
โคตรไวเลย
เหี้ยสั่นเลย
เหี้ยเล็งกูนี่หว่า
เอ้าแตก
ก่อนเอาไปก่อน
เอาไอ้เหี้ยมาไวไป เอาว่ะ
เอ้า
เออ
หันไม่ทัน
เอาว่ะเอาว่ะ
โอ้ยเอ้ยทำไมกดไม่ทันวะ
เออกดไม่
มันไหวชิบหายตรงเนี้ยจริงๆ
คลิกซ้ายคลิกขวาไวง่ายกว่าวะ
ไปไปเลย
คลิกซ้ายคลิกขวาง่ายกว่า ไม่ต้องกดตัว E ตัวชิปหรอก
เอา เอา
เอาไอ้เหี้ยกดไม่ได้ เหี้ยกด
เอ้า
เอ้า
เฮ้ย
เกิดมาก็แตก
เฮ้ย แอบแล้วกูแอบก่อน
เอาว่ะมาว่ะ
ยิงกันสองคนแหละ
มาว่ะมา
ไป
ไอ้
เฮ้ย
ไปโอ้
รอดได้ไงอ่ะ
เอา
รอดได้ไง
ไอ้เหี้ยกูลืมดูอีกแล้ว เฮ้ยกูชอบตายตอนนี้ตลอดเลย
พี่รู้ได้ไงเดี๋ยวผมจะตัดไปพี่เลย
ต้องเราต้องมีสติ
เราต้องมีสติ
มีสติ ไงใครไม่รู้ก็แต่
โค้ง
โอ้โหไม่โกงน่าเกลียด
โอ้โหเต็มหน้า
เงียบไว้เงียบไว้
สายมือสายมือสายมือ
จุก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 
สายมือสายมือสายมือ
เงียบไว้เงียบเงียบไว้ดิเออ
เฮ้ย
ก่อนยังก่อนยังก่อน
อุ้ย
อุ้ยไม่หมุนทันได้ไงวะ
ลูกนี้แม่งยอมลูกนี้ยอมเลยอ่ะ
ยังก่อนยังก่อน
เมื่อกี้เนี่ย
นี่หมุนทันได้ไงวะอ้าว
มาถึงก็รับน้องใหม่
ปรับมาไวสุดอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยยังไงวะ
เยอะ
คุย
รับน้องใหม่อีกคน เอา
ต้องไปเราต้องไป รับน้องใหม่
ต้องไปเราต้องไป โอ้กดไม่ได้
จริง
อุ้ยน้องใหม่เอา
น้อง
รู้ว่าบอลอยู่ไหนไม่รู้
เฮ้ย
เฮียวะ
เอาว่ะไปปรับไปเอามุมด้วย
ไวไป
เฮียทีมปรับมาโอ้
ไม่ได้ปรับไม่ได้ปรับเมาส์เร็วเมาส์เร็ว
ทีมันฉลาดอ่ะมันลงไปข้างล่างอ่ะมันจะได้ reset
เนี่ย ตายตายน้องใหม่น้องใหม่
เอา เล่น
เอ้าเหี้ยอยู่ไหนวะ
ที่กระโดดเยอะไป
เฮ้ยมาว่ะ
เฮียกิ้งลงพื้นว่ะ เฮียเซนจับกิ้งลงพื้นอย่างเดียวเลย
ไอตอนลอยกลางอากาศแม่งอันตรายหายไม่รู้มันจะมาทางไหน
จริงจริง
ต้องแบบว่าห้ามกระโดดอ่ะมาชัวร์ อุ้ย
ดูไม่โค้ง
มาว่ะมาว่ะ
เอา
มาว่ะมาว่ะ
ไม่ไง เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
รับน้อง
เฮ้ยเออ
โอ้แนบหน้า
ประชิดตัว
ไม่น่าเลยอ่ะไม่น่าอยู่ใกล้เลย
อุ้ย
ยิง
อ๋อชิปมันคือแบบยิงแรงเลยอ่ะ
ไป
โอ้โห
ถ้ารับทันคือทันรับไม่ทันคือจบเลย
จบดีอย่างยากเลย
ถ้าโตกลับเราก็จบเหมือนกันนะ
เอาอะรีเฟก น้องใหม่น้องใหม่ ไม่อยู่อ่ะ
ก็ออกมันอยู่ไกลๆอ่ะ
ชิงชิงโอ้ย
โอ้โห
ตายตาย
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยยี่ปัดได้
โห
ทำไมไม่ได้วะพุ่งไปแล้ววะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ได้ไงวะ
ได้ไง
รอดได้ไงวะ
เฮ้ย
รอดได้ไงวะ
รอดได้ไงวะน่ะ
อ้าว
เฮ้ย
สุดอีกแล้ว
เริ่มเลยเหรอ อะไรวะ
กำลังนัวๆเลย
มาแล้วมาแล้ว อ้าว
อ้าว
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
แรงได้แล้วมั้งเกินแล้วนะ
ยังติดใจอยู่ติดใจ
ติดใจ
ติดใจ
ต้องนอนกันหรอกวันเนี้ยกู เด็กกาแฟก็ได้วะ
เอ้า เริ่มตอนไหนอ่ะ
อ้าวทำไมไม่เกิดอ่ะ
เพิ่งเกิดแล้วโดนเลยอ่ะ
ไซโป้งไซโป้งนี่
ไอโป้ง
เอ๊ะทีมเล็งเด็กไป
ไอโป้งอ้าว
<laughs>
โอ้ยเหี้ยอยู่ไหนวะ
กระโดดเยอะไปหน่อยกระโดดเยอะไปหน่อย
ใส่โป้ง ใส่โป้งใส่โป้ง โอ้โห
โอ้โห ไม่โดน
ใส่ดา ใส่ดา เห็นเลยว่าใส่ดา
โอ้ เหี้ยช้าไป
ไม่ต้องห่วงได้เล่นทุกคนได้เล่นทุกคน
ได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคน
ได้ทุกคน เหี้ยอยู่ไหนวะ
ได้ทุกคนได้
เหี้ยน่ากลัวยิ่งไป
ได้ทุกคน
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเอาอะ
เฮ้ยเหี้ย
โอ้โห
ได้ทุกคนได้ทุกคน
ได้ทุกคนเอาใครวะละ
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าเลย
แต่ทุกคน
กดไวไปกดไว มันช่วยได้ปะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยระเบิดระเบิด
เอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
ไปไหนแล้วอ๋อ
ไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
อ้าว อ้าว อ้าว
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
อ้าว
ไปไหนอ่ะ
ออก ออกแมปไปแล้วโน่นตรงนู้นเลย
บักเหรอ บักเหรอ
มันไปไหน
อะไรวะเนี่ย
ไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้ว
มันจะกลับมาเปล่าวะ
อย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กู
กลับมากลับ
บักห้องบัก
รีห้องใหม่ไหมล่ะ
มันจะกลับมาไหม
ไม่รู้
มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้
เมื่อ
เฮ้ยมาแล้วมา
เฮ้ย
กี้แม่ง
แล้วมาแล้วได้ยินเสียงแล้ว
มันกลับมาปะ
มาดูเลย
ไหนวะ
เอา
เมื่อกี้เห็นระเบิดลงอ่ะได้นะ
ไม่รู้ มีแต่เสียงอะความไว60 แล้วอะ
เออมีเสียง
วัย60นะไอเซน
มันอยู่ไหนอ่ะ หายไปแล้วอ่ะมันกลับมาแล้วอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
หอมอยู่นู่น
มันทุ่มลงอยู่นู้นอ่ะ
เรียกความไว80 แล้วนะ
เออน่ะข้างหน้ามึงเลยเซนข้างหน้ามึงเลยมันทุ่มลงอยู่
ไปไม่ได้วะ
เออไปไม่ได้
ไหนวะยิมมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
แค่ตรงไอเซนเลย
นี่ปาดดาบโชว์
อ้าวกูตาย
ไม่ดีไม่หลุดแมปไปเลย
อ๋อไม่ตายสตัน
ออกไหมออกไหม
อ๋อนี่ไงสตัน
90 เนี่ย100แล้วนะ
เฮียความไว100
ความไปร้อย
ยังไม่กลับมันยังไม่กลับแมปมาเลยนะ
จะโผล่มาไอเซนตายแน่
ดีไหมดีปะ
เฮ้ยไกลไกล
รีเฮอะรีเฮอะ
รีห้องรีห้องรีห้องบัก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 
ไอ้เหี้ยได้EXP ด้วยสัส ลองหมดอื่นไหม
ลองอีกเหรอ